โอ้ปลานี่โละแล้วเนาะ
อืม
ปลาอยู่คาต้นใหญ่ๆนะ
แบบ มีแล้วมึงมีบ่
ไหนเนี่ย
ตรงนี้บ่
เออเนี่ยนะ
นี่บอก
อ๋อ
ต้นนู้นต้นใหญ่ๆ
เขาตัดเอาไปเลย
ต้นใหญ่ๆบ่
เออ
ได้ออกแล้วแล้วใครค่าไง
เรื่องเงามันนะ
อืม
เป็นวัด
ต้นละจักเท่าใดตันเนาะ
ไม่ได้เงา เราจะขยายทางอีก เนี่ยน้ำเป็นอะไรที่ที่คนนะ เป็นวัดนะบ้าง
อ๋อหลายตันอยู่เนาะ
วัดป่าบอกจะได้
เนี่ยมันเป็นป่าคล้ายๆป่าไอ้
ฝาอนุรักษ์
ชุมชนนี่ยังเขาเจ้าอะนะมันเป็นพวกไอ้
อ๋อสาธารณะ
เออเป็น
เบิ่งแน่เบิ่ง
ของสาธารณะ
มันมีน้ำมันมี
อันนี้ยังตัดยังบ่เบิดได้บ่เนี่ย
น้ำนี่นะเจ้าแม่
เนี่ย
อ๋อ
แม่แม่เป็นป่า
มันเป็นคล้ายๆที่ของพวกยาสูบมันไหม
อ๋อ
พวกโรงบ่มพวกยาสูบนี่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 
อ๋อลงอ่า
นี่นี่
ใบยา
แม่น
ทาสีไข่
นี่แหละพญานี่มาเห็นงานอยู่นี่ตะกี้
บ่
เป็นโรงงานบ่มใบยาง
อ๋อ
มันหนีแล้วเนี่ย
เขาย้ายไปหม้องอื่นแล้วเนาะ
ง่ายไปเหมือนกัน
ก็ออกจากนี่จะโดนแล้ว
เจ้าที่มันหลายกว่าไง
มาเฮ็ดรายวันตะกี้
อ๋อเฮ็ดรายวันเนาะแต่ก่อน
ตอนแร เฮ็ดเป็นเงินเดือน โอ้ ตอนแรกเฮ็ดรายวัน
อืม
บัดนี้ก็มาเป็นเงินเดือน บัดนี้ก็เลยออก
ใบยาทาสศรีไค
เป็นที่เขาซื้อไว้
อ๋อ
ไทบ้านก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ดีบ่ได้เนาะ ลงบั้งไฟพญานาคลงมานี่บ่
ลงมานี่น้ำหมู่นี่เต็มไปเบิด
บ่เคยได้มาจักเที่ย
เต็มไปเบิดนำหมู่นั้น
<chuckles> อ๋อ
เต็มเลยแถวนี้เข้าได้ทุกซอยแหละ
เขาก็เข้ายากยากแล้วนำหมู่นี้
ว่าเบิ่งบั้งไฟพญานาคพญานาคบ่ได้มาจักเที่ยบ่มาเลยบ่มัก
นี่เขาต้องเข้าหาวัดตัวบัดนี้
อืม มีคนก็ขายของเต็มเบิด
อ๋อ ถึงแล้วนี่เนาะ
ได้เซาไปเลยบ่
เช่าเบิดแล้ว เรือนพี่ปิ๋มจ้ะบ้านทาสศรีไค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนยังหลายคือเก่าบ่
เรือนพี่ปิ๋มไกลมาบางอย่าง อยู่ อั่น พัฒนาชุมชน เป็นยาง ที่
ฮะ
วันที่ขึ้นไปไอ้บนเขาที่เขาวิ่งเทรล ที่พี่อู้บอกว่า ขึ้นไปฮอดบันไดแดงแล้วมันหนัก มันหนัก
หนักหยัง
รู้ไหม ไอ้แต่มันเห็นคนขี่หลังพี่อู้ขึ้นไป ผู้ชายไม่ใส่เสื้อ
นั่น
มันเลยวิ่งหนีจากพี่อู้
ผีหลอกบ่
รู้แล้ว แต่ว่าพี่ พี่บ่เว้าอะนะ
เออบ่ต้องเว้า
กลัวไอ้แต่มันกลัว
บ่ต้องเว้า
ไอ้แต่มันเห็นเลยแหละแต่มันก็วิ่งก่อนแล้ว
เออ
บันไดแดง อุ้ย คนก็เมื่อยๆ ขึ้นสองคนค่ำ ฮอด หกโมงครึ่งเกือบทุ่มจั่งฮอด
ลงมา
มันมืด ขึ้นไป
ตอนขึ้น
ขึ้นไป โอ
ตอนขึ้น้ไปพู้นน่ะ
แบกสัมภาระขึ้นไป
อืม สิขึ้นไปนอนพู้นซั้นเดะ เรื่องของเรื่อง
เออ
คือหลายแล้วครับ
ผู้ใดสิไปนอนพุ่น
ไปมาแล้ว มื้อเขามาวิ่งเทรลวันที่ยี่สิบหกอะ
อ๋อ
ว่าเขาวิ่งอันนั้นเด้
วิ่ง Trail
อืม
ไปนอนข้างบนพุ่นนะ
อืม
ปาดโถ
เขาวิ่งอยู่เทิงเทิงเนาะ
อืม
วิ่งจากสามราคาลงเจดีย์เนาะ
วิ่งจากพุ่นเด้
ผู้ใดไป
ผู้ใดได้ถ้วย
กินนารี
กินนารี กินนารี
อันผู้ที่เพิ่นอันหมายเลขอีหยังเนาะมีผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
โอ้ย คนเต็ม <laughs>
มาหลายอยู่ล่ะเอา
เอา เอาอันใดลงก่อน
เป่าแค่เป่าว่านั่น
ครับพอพอ รถติดเทียน
รถไปเขียนไปใส่อีกอ่ะ
ตัดถือบ่ดอกจักให้มันเหียเบิดระบุเลขกูก็ได้
เหียหมดแล้ว เหีย
ตัดใส่อันถุงยางดีจับปากถุง นั่นไปนั่นมาอยู่